JK จันทร์อังคารพวกกู JK GTR พวกกู VAK กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน GTA จันทร์อังคารพวกกู JK GTR พวกกู VAK กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน GTA
บ้านไหมย้ายบ้านปะ
ได้นะลุงบ้านเราก็แต่ว่าบ้านนี้รีแล้วก๊อตดีครับในเมืองอะ
ไม่เราก็มีบ้านสองหลังได้หรือเปล่าอ่ะ
ใช่ครับ
ได้ปะเราก็ไม่ต้องขายไงมีบ้านสองหลัง แล้วก็เอาเจ้าบ้านออกให้หมดเลยแจ็คไม่ต้องขายก็ได้นะ เอาพวกเราที่อยู่ในบ้านออกก็ได้นะไม่ต้องขาย มันอยู่ที่ไหนก็ได้ยังไม่ได้มาถ่ายรูปอ่ะ
สี่คนแล้ว หลังไหนใครเสนอมาแบบแพงสุดหัวคนนั้นอะ อยากเล่นก็ไปซะ
ยุควัยรุ่นเลยดิไอ้เหี้ย แต่ก็ถ้าเอาจริงๆมันก็ถูกนะว่า ถ้าในมองอีกมุมมองหนึ่งอ่ะไอ้เหี้ยในเมื่อมึงไม่ใช้บ้านอยู่แล้วอ่ะถูกต้องปะ เขาก็ไม่นอนป่าอะไรกันอยู่แล้วไง เออมันก็ได้นะ
มาดิ
เขาอยู่นะ
มันจะเป็นเหมือนของผมนะมันอยู่ลุง
เรียกทุกคนมา
คนเลย
เราเยอะเราเยอะเราเยอะ
กลัวบ้างอีกที
ไประเบิดไประเบิดไประเบิด
ยอดเว้ย
เป็นแบบผมนะลุงจะตลบหลังเราอะ
สุดยอดมาดิ
กลัวโกโก้
วางเลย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 
ไปวางดิ เออคนอยู่ก็ยังมีเล่นอยู่นะ ฝากให้กูเปลี่ยนไม่มีอาวุธเปล่า
บ้านไอ้ลองรถกันด้วยนะ ด้วยลองรถกันด้วย ลุง
ว่า
ถ้าจะขายไม่ออกผมขอเก็บไว้ทำที่ฉี่นะ
อะไรวะ
บ้านเนี่ยบ้านเนี่ย
นะเพื่อนระวังมาข้างหลังด้วย
หลังเนี่ยเหรอ
มาละข้างหลังเข้าตัว
ผมขอไปทำที่ฉี่
หลัง
ตัวหลังตัว
แค่ขอทำที่ฉี่หน่อยรีบมาเลยนะ
ไอเป็ดเตเด้
เอารถไปใกล้เดี๋ยวมันตำรวจ
ธรรมดาครับพี่
ระวังระเบิดนะ
ไม่สงสารพวกมึงแล้วมันหมดยุคพี่ก็สงสารมึงแล้ว
วางระเบิดยังวางระเบิดยัง
วางแล้ว
มันมาเลยเหรอ
เรียกทุกคนมาให้หมดเลยเรียกทุกคนมา
พึ่งนะที่
ลุง
ไประเบิด ว่า
ถ้ามันเป็นแบบนั้นอ่ะเราซวยแล้วนะลุง เราต้องรีบตีอ่ะ
หมายถึง
เป็นงั้นอยู่แล้วเว้ย
ตามที่ผมคิดอ่ะ
ลูกไว้ลูกไว้ลูก
อามเกิมอามเกิม ระเบิดดิ
ไม่ระเบิดต้องวางแล้วพี่ต้องวางแล้ว
เอาจริงด้วยลุง80 ล้านอ่ะเขาเอาจริงด้วยเขาบอกว่า
ใช่หรอ
พร้อมด้วย
คุ้มจาน
ขายเลย
รวยด้วย
จริงขายเลย
น่าแจ้งตำรวจแล้วมั้งกูเห็นใช้โทรศัพท์แจ้งตำรวจอยู่
ข้างบน3ตัว
บ้านเราไม่ใช่บ้านเราไม่ใช่หรอไม่ใช่ห้องน้ำผมห้องน้ำผมปกติ
น่าแจ้งตำรวจแล้ว
แต่ว่าแจ้งอยู่แล้วครับ เต็มตัวโดนขายเลยบ้านหลังเนี้ยแค่นั้นแหละ
ห้องน้ำผมไม่เอา เอาเก็บไปฉี่
ไอ้นี่เป็นบ้านเราบ้านเราก็ได้ดิอันนี้เป็นบ้านเรา
ใช่บ้านเราบ้านเรา
เขาก็บุกรุกบ้านเรา
บ้านบ้านเราอยู่ครับ
เอออันนี้บ้านเรา
สวัสดีน้องทำอะไรบ้าน
บ้านมึงอะไรมึงรั่วอะไรเนี่ย
รั่วอะไรออกมา
ไอบอลเอามาดิบอลบัฟ
ตบบ้องหูแม่งหรอก
ไอบอลบัฟมาดิบัฟมาดิบอล
เป็นบ้านมันอ่ะสงสัยต้องขายโชว์แล้วเนี่ย
มาเลยจ้าเพื่อนพลอยอยู่ไหนอ่ะ ชักไม่ช่วยพลอยแล้วหรอไปปล่อยพลอยอยู่อย่างเงี้ย คนพี่ทีคนทีคนมาแล้ว
เล่นไปเล่นไปบูทไป ห่อไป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 
ห่อไป
มาแล้ว
พอเลย
ห่อไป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 เดี๋ยวกู
ชุบเพื่อนเดี๋ยวชุบเพื่อนครับ
ใครมีห่อ
ชุบเพื่อนเดี๋ยวชุบเพื่อน
ใครมีห่อมา
มึงไม่มีไงไอ้สัตว์มึงไม่มีไง
อันนี้ใครเนี่ย
ไม่มีก็ไปเอาดิเฮีย
จะห่อ
ฮัลโหลเฮียแทงผมทีนึงดิ
แทงทำไมวะ
เหมือนตัวบั๊กหรือเปล่าวะลองแทง ตัวบั๊กปะ ตัวบั๊กตัว
เอาไปดิ พาไป
เอาไปหน่อยรถผมพี่ตีเอาไปอ่ะ
เอาแรงๆไป
ไม่นี่ด้วยลุงเขา
ก็ใช่ไหมไอ้มาแล้ว
ส่งไปก่อนส่งไปก่อนว่าไงครับ
ไปส่งไปก่อน
อันนี้ถ้าคือมึง
พี่ตีอยู่ไหน
ใช่ปะ
ใช่
ไปก่อนเดี๋ยวก่อนไปก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งไอ้ก๊อตเกมไอ้เหี้ยก๊อตเกมนั่นน่ะ
80 ล้านนะดิ
มึงให้คนอุ้มเซียนๆไปดิไอ้ก๊อตไม่ไหวกูจะเอาชัวร์อาวุธอ่ะไอ้เหี้ย ไปช่วยเพื่อนที่บ้านกูจะเอาชัวร์
ไอ้เป็ดเร็วๆไอ้เป็ด
ไม่
คือ18
มาบอลขึ้นมา
คือ18คือ18
ดีไหนวะ เติมน้ำมันก่อนเดี๋ยวกูจะเอามาแตง
เป็ด
ไปก่อนไปก่อน
มึงเลือกรถได้ดีจริงนะมึงอ่ะ
วิ่งไปด้วยก่อหายอีกแล้ว
ไปไหนล่ะ
มึงรอตามมาแตงเลย
ไม่แต่ง ดูดิเนี่ยสภาพจากเมื่อกี้บึ้มบึ้มอ่ะเหลืออยู่3 คนเมื่อกี้เป็นไง
แล้วแต่มึงไว้แจ็คมึงตัดสินใจได้เลย
ผมจัดเองครับ ผมจัดให้ แล้วผมไม่สนด้วย
ไม่ทำตามสัญญาก็ตามนั้นอ่ะ
ขายบ้านยังไงให้รวยบายจันทร์อังคารอ่ะ
ไอ้เหี้ยมึง อ่อนให้มันมาเยอะแล้วไอ้เหี้ยแล้วมันมาเล่นแบบนี้ ตอนบ่ายเราเล่นกันยังไงเหี้ย
ผมสงสารเลยเมื่อกี้มันเพื่อนมันไอ้นี่อยู่เพื่อนพูดให้ผมฟังอยู่เพื่อนเราอะ
ก็ตามนั้นน่ะไอ้เหี้ยอย่าไปแคร์คนอื่นแคร์คนรอบข้างดีกว่า แค่นั้นเอง
เพื่อนเราแม่งไอ้เหี้ยงอมขนาดไหนไอ้สัตว์ยังอยู่ให้อุ้มอยู่ให้เล่นไอ้เหี้ย
ก็แคร์คนรอบข้างอ่ะ แคร์คนรอบข้างดีกว่า แค่นั้นเอง
เพื่อนเราแม่งไอ้เหี้ยงอมขนาดไหนไอ้สัตว์ยังอยู่ให้อุ้มอยู่ให้เล่นไอ้เหี้ย
ก็แคร์คนรอบข้างอ่ะ
แล้วตัวในบ้านไปไหนหมดแล้วอะตัวในบ้านอะ
โดนไปหมดแล้วมึง
หมดแล้ว
แตงที่มาแตงมันอยู่แถวเนี้ยหายไปไหนไม่รู้อะ เนี่ยพวกมันปะ
อยู่4 คน ชอบจริงอะไรเวลาบีบอย่างเงี้ยชอบเนี่ยเขาชอบเวลาแบบต้องแบบไฟโดนตูดอ่ะพวกเนี้ย
คนที่อยู่อ่ะกูมองว่าให้เขาได้อยู่อ่ะหมายถึง คนที่อยู่ตอนเนี้ย แต่ถ้าขายไปแล้วก็ขอเขาอ่ะใครที่ซื้อไปก็ขอเขาให้คนที่อยู่อ่ะอยู่บ้านด้วยได้ ถ้างั้นอ่ะ
เป็นนี่ก็เป็นเด็กเสิร์ฟน้ำส้มแล้วกันทั้งนั้นอ่ะ
ถ้าคิดช้าผมจะเอาเงินมัดจำ20 ล้านไปเลยก่อนนะ คุณก็จะไม่มีสิทธิ์ได้ไป
ขอเวลากี่อาทิตย์อะลุง
อะไรนะครับ
เขาขอเวลาเท่าไหร่ครับ
3 อาทิตย์แต่เขามัดจำก่อน20 ล้านครับ
ผมมัดจำ30อ่ะ
มัดจำ30เดี๋ยวขอคิดดูก่อนนะครับ
ผมยังเป็นแบบแก๊งเล็กอยู่เลยอ่ะถ้าแบบ
เข้าใจ
ซื้อไปแล้วผมจะไม่โดน
พี่ไม่สน i8 เหรอพี่
เดี๋ยวค่าคุ้มครองให้ครับจนกว่าคุณจะแข่ง
โอเคลุงเดี๋ยวผมโทรหาเลย
ได้
i8
เอจีเข่าวงใน
มึงเลิกพูดเถอะไอ้เหี้ย
เอาอีกแล้วเนี่ย
ตอนนี้มีคนเสนอมาจะมัดจำ30 ล้านเหมือนกันครับ
อุ้ย มาด้วยอ่ะ
ครับ
โอ้สายตรงมาเลยอ่ะ
สายตรงเข้าลุงด้วย
ยังไงดีพี่
บ้าบอ
อย่าไปยอมพี่อย่าไป
เขามัดจำเขายอมมัดจำ30 ล้าน
อัดไปเลย
ริมเขาเราอ่ะ
เงินมาจำผมยังไม่พอดิ ผมเพิ่งมา
ก็อดไงไม่ยากเลยอ่ะพี่ชาย
ไม่มีอย่างเข่าเราก็นอน
นี่ไงสัญญาอยู่ที่เรา
เขามาจำแล้วเขาซื้อเท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้อ่ะเขาไม่บอกว่าเขาจะซื้อเท่าไหร่ แล้ว
ร้อยมั้ง
คุณจะสู้เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวผมจะถามเขาอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวผมคุยให้
เขาซื้อเท่าไหร่อ่ะผมอยากรู้
ได้ครับ
บ้านโคตรดี
บ้านโคตรแบบโคตรฮอต
โคตรดีโคตรก๊อตอ่ะวิวสวยด้วยพี่ผมบอก
จ่ายเงินเพื่ออัพขั้นอ่ะเออ
ใช่พี่พี่ไม่ต้องเสียเงินอัพขั้นแล้วด้วย
ตอนนี้คือคุณอยากได้บ้านนี้เท่าไหร่เขาเสนอมา80 ล้าน
อะไรนะครับ
ไม่คุณอ่ะไหวกับบ้านหลังนี้เท่าไหร่ ว่าใครจะให้มากกว่าหรือว่าจะยังไง
ลุงบอก80ผมก็ต้อง80ครับ
ไม่ถ้า80 80มันวัดกันไม่ได้อะดิถ้า80คือผมจะให้เขาก่อนเพราะว่าเขามาก่อน
อ๋อ
ใช่อันนี้มันไม่เกี่ยวกับจำนวนเงินแล้วครับอันนี้มันเป็นค่ามัดจำเฉย
ค่ามัดจำ
ก็สัญญามันยังไม่ได้ฉีก
มันเป็นหมาอยู่แล้วมันเป็นหมาอยู่แล้วไง
ไม่รู้อ่ะถ้า
แล้วมันดัน
ให้
ผิดสัญญา
85เงี้ยแล้วผมถามเขาเขาบอกให้90ก็ต้องขึ้นไปเรื่อยๆครับว่าใครจะชนะตอนนี้มันมี2คนแค่คุณกับเขาอยู่นะตอนเนี้ย
คิดหนักเลย
มันเป็นการประมูลกันอ่ะแต่แค่ว่าผมจะเอาเงินมัดจำตรงเนี้ยแต่เราให้เวลาอยู่แล้วครับ
โอเคถ้า85ผมก็น่าจะได้อยู่อ่ะ
มันจะยกเลิกไหมหรอ
อ๋อเหรอเขาบอกว่าเขาให้85
ฮะ
เขาให้85 ล้าน
ก็ว่าไง
บ้าน
ผม
ผมให้80
บ้านหลังนี้ก็
ขายนะครับอันนี้เขาเสนอผมให้80แต่ผมยอมเป็นแก๊งใต้ JK 2 เดือนด้วยถ้าให้บ้านกับผม
ผมไม่ต้องการนะฮะ
ใช่
เลยเขาคุยกันตอนนี้
ก็ผมต้องการสงครามอย่างเดียวฮะ
ผมไม่ได้มีอยากมีแก๊งใต้ล่างอะไรขนาดนั้น
90ไป
ถ้าสมมุติว่าจะซื้อบ้านผมพร้อมเปิดผมอย่างเงี้ยได้
ลุงอันนี้คุณ
ก็ถ้าผมซื้อเสร็จให้ผมก็เดี๋ยวผมของเต็มผมเล่นกับ JK แก๊งแรกเลยก็ได้
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ยมีคนครับขอทราบสมาชิกในแก๊งหน่อย ไอ้ศพไปไกลดิ
ไม่อันนี้แก๊งอะไรอันนี้แก๊งอะไรต้องถาม
เอาศพไปไกลเอาศพไปไกลก่อนเอาศพไปไกลดิ
แก๊งผมเหรอ
ใช่ครับ
80ออนตลอดครับ
เฮ้ย
อันนี้แก๊งไม่อันนี้
อันนี้ชื่อแก๊งหรืออะไร
ชนะเลยครับ
เอา
แก๊งครับพี่อันนี้ชื่อแก๊งอันนี้ชื่อแก๊ง80ออนตลอดชื่อแก๊ง
ชื่อแก๊งหรือเปล่า
ชื่อแก๊งคนดัง80ออนตลอด
นั่นเรียกว่าประเทศแล้วพี่
พี่แก๊งชื่ออะไรอ่ะ
เอซครับเอซ
คือเอซอะ
แล้วเปิดประเทศเองเหรอครับ80ออนตลอด
พี่นั่นเรียกประเทศแล้วพี่จ๋าโอ้โหเยอะพอ
อ้าวไม่เคยได้ยินเลยเอซอะ
ตีกันนึกว่าทำสงครามโลกไอ้เหี้ย
แก๊งใหม่ 80M ทุกเดือน
เราแม่งมีกี่คน
คนละล้านนะเนาะ
ตีกันยังไงกิจกรรม
คนละล้านก็
เพิ่งมาสอง
ร้อยเกือบ100 M อะ
ผมเพิ่งมา2 อาทิตย์กว่าเอง
โอ้มา2 อาทิตย์ได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่
จริง
คนในแก๊งเขามา3 วันอะปลาฉลามผู้บวก5ปืน
เอางี้ดีกว่า ผมไม่รู้ว่ายังไงแต่ว่าคุณโอนมาเลข6 10 ล้านแล้วกัน โอนมามัดจำไว้ก่อนแล้วส่วนยังไงก็ว่ากันส่วนที่เหลือคนด้านหลังผมรอดีเลย7 วันแค่นั้น ถือว่าเอาคนมาค้ำประกันด้วยแล้วกัน
เลข60 ล้านใช่ไหมครับ
เลข6 10 ล้านครับ
กดเงินสดก็ได้นะถ้ากดโอนผิดอะ
เลข6เลข6ใช่ครับตอนนี้แหละ
เชื่อเขาด้วยยังไม่สักเลย
ได้แล้วครับ10 ล้าน
เขารับลูกปะวะ
ทำไมสภาพเขายังไม่
หลับอีกแล้วหลับอีก <laughs>
หลับกลางเต็นท์เนี่ยเขา
นี่มาเลยเนี่ยดูทรงรีบมา
เขารับลูกแต่เขาไม่รับปิงไอ้เติ๊ก
คือแบบหาตังค์แบบไม่เอาอะไรแล้วอ่ะไอ้เหี้ยกูจะหา
ถ้าวันไหนเอางี้ดีกว่า ถ้าคุณจ่าย80 ล้านได้เร็วขึ้น คุณเอาบ้านไปเลย
โอเคครับ
ใช่ใช่ใช่
ย่าแล้วก็มาตี JK บิดเงินอีกครึ่งหนึ่ง
ใช่ไหมแจ็คแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ จ่ายเงินครบถึงได้บ้าน
ก็จ่ายเงินครบถึงได้บ้านเอาบ้านไปเลย
ระหว่างนี้ใช้ปั๊มหน้าบ้านได้ครับ ไปเติมได้อยู่
ใช่
ไปดูพื้นที่ไว้ก่อนไปดูพื้นที่ไว้ก่อนไปดูพื้นที่ไว้ก่อน
ก็อันนี้ดีกว่าผมให้คุณอนุญาตสามารถใช้พื้นที่ปั๊มน้ำมันตรงนั้นได้เต็มที่เลยครับเพราะคุณจ่ายมา10 ล้านแล้วถือว่ามันใกล้เป็นบ้านของคุณแล้ว
ไม่เป็นไรครับผมรอจ่ายเต็มดีกว่า
อีก10 ล้านก็ได้นั่ง
ได้
ได้นั่งเก้าอี้
ก็ตามนั้นนะฮะ
บ้านนั้นแม่งเฮี้ยนด้วยบ้านนั้นอ่ะเฮี้ยนด้วย
เข้าเป็นหายเข้าเป็นหาย
ไม่เป็นไรครับเด็กๆผมน่าเป็นผีผู้หญิงจับทำเมียให้หมดนะครับไม่กลัวหรอก
ไม่พี่แต่บ้านพี่ดีนะ บันไดก็จูนมาแล้ว ห้องนอนก็จูนมาแล้วอ่ะ
คุ้มจัด
ตามไม่ได้เลย คุ้มจัดอ่ะผมบอกให้จูนแม่งทั้งหลัง
ยังจูนอ่ะ
กระเบื้องบ้านก็จูนหมดอ่ะ
ไม่อย่าอยู่นานนะถ้าเข้าไปสักแป๊บนึงหาย
แล้วก็อย่าลืมสัญญานะครับผม
สัญญาอะไรครับ
แก๊งแรกอ่ะ
ได้ครับ
นี่แหละ
พี่กลัวบ้านไม่พอดิ
แล้วสล็อต
หมายถึงเวลาเขามาถล่มบ้าน
คุณต้องจ่ายอีก40 ล้านนะฮะ
ไม่มันมีสล็อตเก่าหรือเปล่าพี่ไม่ต้องจ่ายซ้ำอ่ะเพราะว่าซื้อไปแล้วอ่ะจะซื้อทับอีกปะ
ไม่มีดิไม่รู้อ่ะไม่มี
ไม่มีทาง
ไม่มี
หน้าไอเอ็กเนี่ยนะจะให้มึงซื้อทับ
น่าจะไม่มี
ให้ซื้อใหม่แน่
พาเขาไปนอนก่อนไหมครับ
พาเขาไปนอนก่อนก็ได้
แต่อย่างนี้ก่อนนะครับเมื่อไหร่ก็คือขอให้ผมแก๊งผมพร้อมก่อนได้ไหมครับ
ได้ไม่มีปัญหาครับผมรอได้
ระยะประมาณกี่เดือนฮะขอทราบก่อน
อย่างเร็วอย่างเร็วน่าสิ้นต้นปีหน้าหรือสิ้นปีนี้ครับอย่างเร็ว
เดือน
นับก่อน
เดือนเดียว
เดียวโอเค
ใจคิดว่า
ประมาณเดือนกว่า
เดียวตัดกันต่อ
ประมาณว่าของมาตามกาชาครับผม
อ๋อ
หรืออย่างช้าสุดก็น่าประมาณไม่เกินกลางเดือนตุลามกราครับอย่างช้าสุดจะได้เล่นระหว่างนั้นถ้าผมโดนตีโดนกดอะไรก็อาจจะช้าลงกว่าเดิมนะครับ
เดี๋ยวผมคุ้มครองให้ครับในการสัญญาได้บ้านไปอ่ะยังไงก็ตีนมาแน่นอน
เราต้องถามเหตุผลก่อนว่าแก๊งพี่ไปมีเรื่องเขาก่อนหรือเปล่า
อ๋อไม่ต้องกลัวครับติ่มครับช่วงนี้
โอเคครับโอเค
โอเคครับตามนั้นไปนอนก่อนได้เลยครับ
ไป
ครับ
ครับเจนครับผมมากครับ
สวัสดีครับ
ยังไปไม่ถึงไหนเลยไปแล้วล่ะชีวิตเอ้ย
ไอเป็ดจะไปขอของ
เอาจริงก่อนเนี่ยไอ้แจ็ค ไอ้แจ็ค
แจ็คพี่ลุงเรียก
อยู่ไหนอะ
เนี่ยเขาอยู่นี่ลุง เหม่ออยู่
จริงเหรอเนี่ยเอาจริงเหรอเนี่ย
แล้วอันนี้คือเราได้บ้านเขาแล้วเหรอ
เมื่ออ่ะเปิดโหวตแล้วกัน ใครเห็นด้วยกับการขาย
เห็น
เห็นด้วยครับ
เห็นด้วยครับ
เห็นด้วยครับลุงเอาเลยครับลุง
เห็นด้วย
มันคือหมาหลังอามันไปนอนวัดพวกมันอ่ะ
มันเล่นไม่ดีครับเล่นไม่ดีเอา
วัด
มันเล่นเหี้ยเกินเล่นเหี้ยเกิน
แม่งเล่นเหี้ยเกิน
พวกมึงไม่ได้เห็นด้วยตอนนี้พวกมึงไม่ได้เห็นด้วยเลยพวกมึงเห็นแก่เงินทั้งนั้นเลยเนี่ย
ขวา
ที่ลุงชี้มันทางซ้ายน่ะ
อะไรคือขวา
ทางนั้นทางที่กูชี้เนี่ย
ได้ไหมครับ
กูทางซ้ายทางซ้ายใครเห็นด้วยไปทางซ้าย
เห็นอะไร
เห็นด้วย
คือขายบ้านแล้วห้ามเก็บเดือนละ500,000
พอ
เห็นด้วยกับอะไรครับพี่
อ่ะไม่ฟัง
คือตอนเนี้ย
มึงเดินมาแล้วมึงยังไม่รู้เลยเหรอว่าเขาเคยเห็นด้วย
ถ้าเราได้เงิน80 ล้านมาแล้วกูจะแจกจ่ายให้พวกมึงแต่
ละแสน
ต้องเอาไปให้คนในเมือง มึงจะทำยังไงก็ได้จะทำกิจกรรมหรือว่าอะไรได้เอาไปให้คน
500
ให้ผู้หญิงได้ไหมครับ
แล้วแต่เลยครับ
แล้วถ้ามีคนอมอ่ะ
ไม่รู้ให้เท่าไหร่ครับ 20,000 เหรอ
จุกอมครับ
ถ้าใครอมกูรู้กูจบโลทันทีเลย
ผมแจกครับผมแจกครับผม
ดูตังเลย
แจกแค่ผู้หญิงก็ดีเหี้ย
เช็ค OC อย่างเงี้ย
ลุงให้เท่าไหร่ครับลุงให้คนเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวดูก่อนว่าเรามีก็น่าจะคนละ 2-3 ล้าน
ลุงงี้ได้ป่ะ
แน่มาแน่
ลุงงี้ได้ป่ะ
มีบทไหมจะไปทำบุญ
ถ้าเราได้เงินอ่ะเราขอทำของให้คนที่หายก่อนได้ป่ะ
ไม่เราทำเองได้ไม่
อันนี้คือทิ้งไปเลยนะ
อันนี้ต้องปล่อยบริจาคให้ประเทศใช่ไหมครับลุง
เราจะบริจาคให้ประเทศ ที่กูคิดไว้กู
ให้แก๊งไหมลุงให้แก๊งไหม
ไม่ พี่ม่วงไม่ให้
ให้ประชาชน
แก๊งไม่ให้ประชาชนอย่างเดียว
โอเค
ที่กูคิดไว้กูจะให้หมอ20 ล้านตำรวจ20 ล้าน
ทำบุญ
40แล้วลุงเหลืออีก40
เหลืออีก40
ใช่แล้วก็เดี๋ยวแจกประชาชนอีก40 ล้าน
โอเค
ไม่รู้ไม่แบ่งให้สกอตไปสัก5
ก็คือในช่วงนั้นอ่ะใครก็มองเห็นเราเป็นเสีย
แล้วก็แบ่งให้สกอตสัก5 ล้านเพื่อไปตั้งตัว
500,000พอไปซื้อเต็นท์นอนคนละคน
500,000ก็ได้
500,000พอลุงมันชอบนอนเต็นท์น่ะ
เราชนะเลือกตั้งแน่ครับถ้าอย่างงี้ถ้าเราแจกตังค์อย่างงี้
จริง
ครับ
ทุกคนต้องเลือกเราอะไรเงี้ย
เราชนะเลือกตั้งแน่ครับผมว่า
เบอร์หนึ่ง